ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้ว วันนี้นะคะบีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปที่สเตอร์ซิง มีงานที่จะต้องทำหลายอย่างนะคะ วันนี้ไปทำงานด้วย แล้วก็ไปซ่อมบ้านด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็คือบรรยากาศในวีนนะ ตอนเช้าๆนะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ นักเรียนเขาก็นู่นเลย จะไปโรงเรียนกันนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวเนาะ การแต่งตัวของคนที่นี่ก็จะนะคะ แบบว่าแต่งรัดกุมนะ ใส่เสื้อผ้าหลายชิ้นนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่กันที่บ้านแล้วนะคะ ขับรถมาแล้วก็ เออ ตรงข้างหน้านะ เมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ เราไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาได้แล้วนะ แล้วก็เขาก็ <laughs> เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาทำมาถึงตรงหน้าบ้านเรานะ โทนี่ come here มาเร็วเร็ว คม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  นี่จ้ะ แฟนบ่นอยู่ว่าเขาทำมาถึงหน้าบ้านใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาพวกสายเนาะ แล้วก็ม้วนของสายไฟเนี่ยค่ะ มาไว้ที่หน้าบ้าน แฟนก็เลยบอกว่า มันทำให้พื้นนะคะ ทำให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรดินเนาะ พังนะคะ เสีย เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดู ไหน ดูนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ อืม เขาก็ขุด มันก็จะทำให้ดินเนาะ แถวนี้นะคะ เสียเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าบ้านกัน มาจ้ะ มาจากเพื่อนๆมา มาอัปเดตกันว่า <laughs> เป็นยังไงถึงไหน วันนั้นนะคะก็ที่พากันเนาะทำเอ่อ ท่อระบายน้ำนะคะ นี่นะ แต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ เดี๋ยวแกก็จะต้อง เอ่อเทปูนทำหลายอย่างโทนี่ komm her ปัว Wo willst du denn <laughs> นะคะ ตอนนี้แกกำลังสั่งงานนะคะ ลูกน้อง ให้ลูกน้องเอ่อทำงานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราสองคนก็จะต้อง พากันนะคะ ไปทำงาน วันนั้นเราซื้อประตูมานะเพื่อนๆ สามอันนะคะ
Na, Magnum-Geschoss. Das ist ein Zehner.
นี่ค่ะ ห้องนี้ก็ทาสีนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว
Naja, seit dem Ukraine-Krieg. Verdreifacht.
ก็จะทาสีห้องเล็ก
Kannst du die Tür zumachen draußen, wenn du reinkommst?
Wie bitte?
Draußen die Tür zumachen,
โอเค
so bis die Käfer draußen wieder erinnern nicht.
อือฮึ Komm her ปัว Komm. จะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ดูข้างบนนะคะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรอกเพื่อนๆ
Letztes Mal haben wir wieder vergessen, das Licht zum Abdrehen unten. Beim Gehen müssen wir immer schauen, ob alles aus ist.
อ๋อ อ๋อโอเค นี่จ้ะห้องนี้ก็ ทาสีเสร็จแล้วเราก็เอาเตียงมาไว้ตรงนี้ <laughs> รกค่ะ รกมาก <laughs> ยังรกอยู่นะคะ <laughs> ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรีย มาพบกับบีอีกแล้ว เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะ บีก็อยู่ที่บ้านลูกค้านะคะ วันนี้เราก็มาทำงานกันนะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นมากๆเลยนะ บีก็ใส่มาแบบหลายชั้นนะคะ แต่ก็ยังหนาวอยู่เลย
Muss es immer spielen, zweimal aus. Nach links später wieder, wie vorher.
Starter.
Ah, rechts oder links?
Brauchst Nein, nein. Brauchst jetzt nur mehr drucken. Die schaltet dann von allein.
นี่นะคะบีก็อยู่ที่บ้านลูกค้าค่ะบีก็เลยจะเก็บบรรยากาศนะ ในการทำงานของเราวันนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะ อากาศหนาวมาก นะคะสามองศาค่ะ แต่ว่าลูกค้านะเขาอยากแบบว่าให้เรานะคะมา เอ่อ เซอร์วิสนะ เพราะว่าเขาอะ อยากจะว่ายน้ำนะคะ ช่วงเอ่อ ช่วงแบบหน้าหนาวนะเพื่อนๆ เราก็เลยแบบว่าจำเป็นจะต้องมานะคะ ปกตินะแฟนบีก็จะไม่นะคะ เออเขาเรียกอะไร ปกติแฟนของบีเขาก็จะไม่ทำนะคะ ช่วงเอ่อ หน้าหนาวเนาะ แต่ว่า นะคะ ลูกค้าขอมาเราก็จัดให้ อากาศเย็นจ้า หนาวมาก <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ข้างๆนี่ก็จะเป็นหมอกหมดเลยนะ นี่นะคะ อากาศ <laughs> หนาว แสงแดด <laughs> แสงแดดมาจะได้อบอุ่นนะคะ <laughs> นี่จ้ะ น้องโทนี่กับเอ่อ กับฮันนี่นะคะ เขาเล่นกันดูน้องสกปรกมาก เดี๋ยวบี เดี๋ยวบีจะต้องพาน้องไปอาบน้ำอัมอาเบน
Warte, ja.
วัดเซนกันเนาะ อาเลสอุบลา โอ้ my god น็อกแม่ โอเค <laughs> ตอนเย็นนะเธอ เธอจะได้อาบน้ำนะคะ ดูน้องหมาเขาเล่นกันนะคะ เขาเล่นกันนะคะ แล้วพื้นมันก็สกปรก <laughs> ดูนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะต้องอาบน้ำให้เขา <laughs> เขาเล่นกัน นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ถึงว่าจะแดดออกแล้ว แต่มันก็ยังเป็นแบบอากาศหนาว แล้วก็มีหมอกจ้า แฟนบีก็ต้องทำงาน นะคะ นี่แหละเพื่อนๆ จะประมาณนี้นะคะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้านะก็ปล่อยน้ำใส่ลงไปแล้วนะคะ งานของพวกเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้บีก็มาอัปเดตนะคะ งานให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เพื่อนๆคะ น้องหมาเล่นกันนะ โทนี่ โทนี่ ซิส แต่ว่าดูน้องหมาบีนะคะ สกปรกมากเลย เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวบีจะต้องพาเขาไปอาบน้ำนะ ดู โอ้โหค่ะ สกปรกมากเพื่อนๆ <laughs> ไอ้เต็มที่เลยนะวันนี้น่ะ <laughs> มานี่เลยเราอ่ะ ตรงนี้ ลิก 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 <laughs> มานี่ มาทางนี้ดิ นี่ นี่เพื่อนเพื่อน อาบน้ำ อาบน้ำเช็ดตัวนะคะ สกปรกมากวันนี้ อุ้ยตามแขนตามขา ดูก่อน วิ่งวิ่งรอบนึงกระโดดไปกระโดดมาอ้าว <laughs> มาเร็วมาเช็ดตัว มา มาสิเอาสิเอาสิเอาสิ มาสิเอาสิเอาสิ พื้นที่มันน้อยนะ <laughs> วิ่งได้แค่นี้แหละนี่แหละอพาร์ตเมนต์ถ้าอยู่บ้านมันก็โอเคเนาะ <laughs> นะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อโทนี่ครับตอนนี้ผมสะอาดแล้วครับ <laughs> เราอาบน้ำให้น้องดูดู <laughs> อืมอืมอืม เธอโอเคไหมเธอโอเคไหม <laughs> ผมสะอาดแล้วครับ ผมอาบน้ำแล้วครับ ผมกินข้าวแล้วครับ <laughs> เพื่อนๆคะอาหารของสาวันนี้นะกินง่ายๆนะคะเพราะว่าวันนี้กลับมานะคะก็เย็นมากๆแล้วบีก็ทำเนื้อแดดเดียวไว้นะคะตอนนี้ก็หุง ข้าวร้อนๆนะคะกินกับเนื้อแดดเดียวนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดี Auf Wiedersehen.